อันนี้เป็นเห็ดไข่เขียวครับเห็ดลังเขียว งามเลย
สีงามแฮะ
ปวกตาบใหญ่ครับบัดนี้
อืม
ลังงามเลยได้เพราะมีใหญ่ก็ได้นะ
มา
นี่ ตัวดอกคางกันกำลังสิโผล่เลย อ่ะมันเห็ดปวกตาบครับบัดนี้
อืม โอ
โอ้ย้ดอกงามแฮงของแท้ครับเนาะ
ย จ้ะ
โอ้บานเห็ดละโงกครับบัดนี้
อืม
จากดอกเข้าแม่เอ้า สามสี่เนาะ
สาม
เอา
พี่น้องเบิ่ง
ครับโอ้ ขอผลเนาะ
ว่าจะพอๆน้ำเขาเนาะ
อืมกระไรดอกอยู่ครับเพื่อที่หมดเลย
เตาทิม
บานไปเบิดอีกเลย เลขจูแมบมองนี้สี่หาดอกยังเนาะ
จังว่า จ้ะ เก็บสะสมไปเรื่อยๆนี่จุ่มหนึ่งสอง
เนี่ย
บานจ้ะปุ่น
บานครับ
ไฟปุ่น
พูด
โอ้ย
มาข้างหน้าอีกครับ จูไม่หน่อยเนาะ
เลี่ยงการสายหลายเลย
เอาพอได้เก็บอยู่เนาะ
จ้ะ
พี่ครับออกมาพี่ อยากบานร้ายแน่นอนมั้ยเนาะ
จ้ะ
ครับเห็นรวมตัวสวัสดีครับผมเลาะอีสานครับผม สวัสดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องสุขูสุขคนดีคือเก่าครับผมมื้อนี้พอกัน ตีหากลัวโซ่โมงเช้าแล้วครับผม บรรยากาศก็อึมครึมเนาะ
จ้า วันนี้พอกันวันที่เก้ากันยาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
ครับมื้อนี้พารอปลาแต่เช้าครับมื้อนี้
จ้า
ครับผมพิกัดมาปลาลางมาน้องเมย์คือเก่าครับผม
จ้า
มาหลุดมาชมกันครับผมสิได้สิมานเฮ็ดจังแหน่มื้อนี้เนาะ
จ้า
เอาเขามาหอดกะ
พอแล้ว
ครับสองดอกแหลกแหงมันมื้อนี้ เป็นเห็ดโลขาวครับ
โอ้ยอย่างงามเลย
สองจูมเนาะ
จ้ะ
เนาะช้อนแหลกแหงมันครับ ก็มาลุ้นกันไปเรื่อยอีกเนาะ
จ้ะ
ยาวๆครับผมสีมันสีพอเห็นยังแหน่มื้อนี้ แต่ว่านหยุดไปมือหนึงเนาะว่านเนาะครับผมวันนี้มาลุ้นกันอีกคือเก่าครับผม
จ้า
ดอกหน่อยนึงครับเห็ดกอแดง
อืมจ้ะ
โอ้ดอกนี้งามเลย
งามเลยจ้ะ
เห็ดกอแดงดอกน้อยครับ เห็ดนาเลครับบ้านนี้ บนเห็นโมใหญ่เนาะ
จ้ะ
โอ้ข้างหน้าพอดี ดอกนี้งามอยู่
อืมก็แข็งเนาะ อืม
ดอกงามเลยบ้านนี้โอ้
จ้ะ
ทัดไป
อืมดอกงามงาม อืม ดอกออกใหม่
ยังดอกน้อย
ดอกแข็งดีแฮะ
เดี๋ยวดอกแนวนี้
อืม
ข้างหน้าบนอีก เห็นบ่ กอแดงครับมา ดอกงาม จุ่มนึงครับ อืมข้างหน้าครับเป็นดอกงามมา เกี่ยกันไปพลมองกับแม่หาซอยกันโอ้ครับงามๆเลย ดอกสวยๆเลย
อืมน่าจะ
ครับพูดนี่ครับพูด
อ่า
หัวเป็นแดงขึ้นพุ่นครับสี่หาดอกเลยงามๆเลยเอาดอกหน่อยก่อน
เอา เอา เอาสิบูเนาะ
เอาให้พูดเอา
อืม
โอ้ดอกงามๆครับไป
ดอกนี้ก็
แม่นบ่นะอุ้ย
เฮ้ย
งัดไปเลย
เดี๋ยว โอ้ยขาเพิ่น
ขาใหญ่
ปาด
ดอกใหญ่จู ดอกงามเลย
ขาเพิ่นพี่น้อง
โอ้เกือบสิบเลยเนาะหกเจ็ดดอกรู้อยู่นี่สิ ดอกงามเลย โอ้ข้างบนพุ่น เอาสองดอก เดี๋ยว
อืม
นะครับ
บุย กอดเลย
เอา
อืม
กูเถื่อออกลายเนาะฝนออกแต่ละดอกครับ
จ้ะ ทีละดอก
ที่ไตโพนก็มีอีก
อืม จ้ะ โพดหนึ่งเลย
อืม อันนี้เป็นเห็ดไข่เขียวครับเห็ดลังเขียว งามเลย
โอ้สีงามแฮะ
อืมบานงามๆเลยพูด เหมือนใบใหม่พูด จูบหน่อยกันเนี่ย ได้บ่
ได้ได้แกง
ฝนบ่ห้ามปานใดเนาะเหมือนเนาะฝนตกจังหวะพูด ข้างหน้า เอ้าดีดิ ดอกใหญ่มันได้บ่ คือเป็นตะแข็งอยู่นะ เลย
แข็งอยู่
อืม
มันน่าคนมาหามเนาะ
ดอกงามเลยครับดอก มาพอเห็ดหลงเหลืองมา
มาจ้ะ
เห็ดหลงขาวเห็นสองจูมเนาะ มานี่เอาดอกหน่อยมันยังมีอยู่
กลางมันตาเนาะ
พี่ดอกหนึ่ง
อืม
ดอกหน่อยมัน
อืม ดอกงามเลย
พวกนี้กำลังได้เก็บ ผมนี่
อืม
ดอกหน่อยเนาะ
ดอกพันใหญ่เนาะ
โอแดงแกงหวาน ขออีกจูมหนึ่งเนาะ
จ้ะ
เปลี่ยนไม้ครับขึ้นมา ตั้งหน่วยเนาะมือนี้
จ้ะ
ข้างล่างครับ บัวบันได บัวแดงครับดอกนึง ตัดกันมาอีกก่อน ครับดอกนี้กำลังสีฟูเลยครับ งามเลย ดอกหน่อย
อืม
สองจูม ลองไม้ใหม่เบิ่งสิมานมานอมื้อนี้
จ้ะ
อืมคือออกหมูหน่อยเนาะบานเป็นแม่เว้ย อ่ะทั้งบานทั้งจูม
อืม
โอ้ดอกบานหนึ่งหน่อยหนึ่งครั้งเอา เอาไปหันนะไว้เป็นเสือ
มาที่นี่ละ
ปวกตาบใหญ่ครับบัดนี้
อืม
ละงามเลยได้เพราะมีใหญ่ก็ได้นะ
มา
นี่ อืมตัวดอกข้างกันกำลังสิโผล่เลย
เอา
มันเห็ดปวกตาบครับบัดนี้
โอ
โอ้ย้ดอกงามแฮงของแท้ครับเนาะ
ย จ้ะ
โอ้ดอกนี่ยังกำลังจูมใหญ่เลยดอกนี่ อยู่เลิกเลยเนี่ย
โอ้ยอยู่น้องเงาใหม่แท้บุ
อืมโอ้ย้ครับสองดอกงามๆเลยพุ่น
ย
มานแล้วมื้อนี้ บานเห็ดละโงกครับบาน
อืม
จากดอกเฮาแม่เฮา สามสีเนาะ
สาม
เอา สีสมแล้วนี่เนาะ
จ้ะ
ปลานี่ส่วนมากเป็นเห็ดละโงกสมกับเหลืองเนาะ
จ้ะ
อืมดอกงามเลยครับ โอ้ยข้างหน้าพุ่นเนาะ บานแล้วครับข้างหน้านี่ ยาวพี่
สีดอกมันเนาะ
หักเอาแต่ดอกมัน โอ้เอาขาไว้เป็นเสื้ออีก
อืม
เอาเทียวมาพี่ บานเลยเอาเอาแต่ผลละมา
อืม เห็นเนาะ เหลืออยู่
บ่ได้มาเบิ่งหลายเถื่อแล้วเนาะโดนแล้วบ่ได้ขึ้นมาใหม่นี่ มันก็ได้เก็บอีกครับเฮ็ดลง
เอาให้
หักเอาดอกคนนี้ ข้างใน สองสาม จูมหมดแล้วเลยเนาะ
อืมเสียดายเนาะ
เอ้ยหมดเลยขึ้นมา
เหลือมพันนะ
เห็นหมูหนึ่งอยู่นี่ เอ้าคือผมมีหมูเนาะอยู่นี่ จูมบ่มีเลย เอาเอาดอก เอาเกลังแหลก็มีไป
จ้ะ
อยู่นี่ พี่แต่ไม่ตองแมนแล้วเนาะ
นี่จ้ะ
ได้บ่
ได้
ต้องหน่อย
จ้ะ
เดี๋ยวยังได้บ่ เดี๋ยวเอาแต่ดอกแข็งๆ
ได้จ้ะ ผ่านเนาะ พี่น้องเบิ่ง
ครับโอ้ โอ้ผลเนาะ
ว่าจะพอน้ำเขาเนาะ
อืมก็หลายดอกอยู่ครับเปื่อยที่หมดเลย
เตาถิ่มเนาะ
อืมเตาทิมพูข้างหน้าพุ่นกับบ้าน ทิมเลย บ่ได้มาซอมึงไม้นี่
อืม
นะ เหลืออยู่หลายจุ่มเติบละ
อืม หาใหม่ จ้ะ
ครับบานเลยเห็ดหูขาว ปูนครับบานไปข้างหน้าพุ่น หมูนี่ทัดกันมาครับบานเบิดเนาะ
จ้ะ
เอาหักเอาดอก
อืม
อ่ะเรื่องเรืออยู่จุ่มหนึ่ง
โอ้ก็ยังเหลืออยู่เนาะ
อืม เรือหมูหนึ่งจุ่ม
บานเบิด
อ่ะตัวนั้นไว้ซะ
บานเถา
เรือจุ่มหนึ่งครับผม ข้างหน้าพุ่นบานครับ เปื่อยแล้วเนาะ
อืม
ครับทัดกันมาอีกครับ
อืม
บานไปเบิดอีกเลย เลขจูมแบบหมองนี้สี่หาดอกยังเนาะ
จังหวะ จ้ะ เก็บสะสมไปเรื่อยๆ
อืมดอกน้อย
แค่นี้เป็นเรือให้เก็บอยู่
อืม ยังถือว่ายังได้เก็บอยู่
จ้ะ
พี่ดอกบานเป็นใดบ่ล่ะ ตัวได้ได้มาได้ก็เอาไว้เป็นเสื้อ
อืม
ไว้
ไปก่อน
วันหน้ายังมาเก็บอ่ะ
จ้ะ
เนี่ย
เฮ้ยจุ่มหนึ่งสอง บานจ้ะปุ่น
บานครับ
ไฟปุ่น
พูด
โอ้ย
มาข้างหน้าอีกครับ จูไม่หน่อยเนาะ
เลี่ยงการสายหลายเลย
เอาพอได้เก็บอยู่เนาะ
จ้ะ
พี่ครับออกมาพี่ เนาะเอาแต่พี่เลย
อืม อืม
ตายแต่บานเนาะปลานี่
บานจากเปิดเนี่ยนะ
อืม อะไรอันนี้นะ โอ้
บานงามเลย
บานงามอยู่ไอตา จูไม่หน่อยมันกำลังขึ้นเนาะทางนี้
อืม
ออกคุกแน่ เนาะ เหยียบเลย เหยียบหัวเลย
อืม
สองตัว
อืม
ไปซีซั่นขึ้นมาอยู่เนาะมือเนาะ
จ้ะ เอาแต่สิบ่มาเนาะจ้ะ
เขาบ่เฮ็ดก็บ่ได้ปานใดเนาะ
บ่ได้
ดอกหน่อยแฮง ตะปักอยู่ บ่เข้าได้คือดอกใหญ่แท้ล่ะ เขาลงคลิป
อืม มาจ้ะ
เนาะเดี๋ยวสีสันขึ้นมาแน่เนาะ
จ้ะ
โอ้ครับดอกจูมก็มีอยู่ ทั้งจูมทั้งบาน รวมกันต่อสิได้เก็บบ่เนาะ
จ้า
บ่มีหมู่หมองนี้หันยังมีแน่ เดียวจนเทินเลยครับเฮ็ดลูก แดงครับดอกนี้ วันนี้ก็มาเบิ่งผลงานยอดได้ยอดมันมื้อนี้ครับผม ข้างหน้าเป็นเห็ดระโงกเนาะเห็ดระโงกก็อยากบานหลายแน่นอนมื้อนี้เนาะ
จ้า จ้า
ครับเห็ดรวมตัวไปครับเห็ดกอก็ถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้ครับผม ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมอีกคือเก่าครับผม ก็ไว้ลุ้นน้ำกันมือใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็อำลาพระจากไปก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า